สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมEj Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติและเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเกาหลีใต้ ชาวญี่ปุ่นและชาวโลก หลังเห็นการวิ่งของภูริพลและลมกรดทีมชาติไทย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้ ชาวญี่ปุ่น และชาวโลก หลังเห็นการวิ่งของภูริพล และลมกรดทีมชาติไทย จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้กันก่อนเลยนะครับ โดยจะเป็นคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้ ในการแข่งขันวิ่ง 4x100 เมตรชาย เพื่อชิงตั๋วไปแข่งขันรายการชิงแชมป์โลกปี 2022 โดยแอดมินเพจได้โพสต์เอาไว้ว่า การแข่งขันวิ่ง 4x100 เมตรชายระดับชาติสุดเดือด ทีมชาติไทยสร้างสถิติใหม่ด้วยการวิ่ง 200 เมตร ภายใน 20 วินาที มุมมองท่านต่อมาครับ ทำไมไม้สี่ของไทยถึงน่าทึ่งจัง คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ข้อมูลเพิ่มเติม เวลาของเกาหลีใต้อยู่ที่ 39.03 วินาที อยู่ในอันดับที่ 2 ของเอเชียในฤดูกาลนี้ แพ้แค่ทีมไทยเท่านั้น ส่วนสถิติของไทยอยู่ในอันดับที่ 10 ของโลกในฤดูกาลนี้ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนูว่า ได้อันดับ 2 ของเอเชีย โดยเป็นรองประเทศไทยหรอ ว้าว ฉันรู้สึกภาคภูมิใจมากเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทีมเกาหลีใต้ไม่เคยฝึกในเรื่องของการต่อไม้เลยเหรอ ฉันไม่เคยเห็นพวกเขาทำผลงานได้ดีเลย ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า เลน 3 ทีมชาติไทย เลน 4 ทีมชาติเกาหลีใต้ และเลน 5 ทีมจังหวัดชุงชองใต้ คอมเมนต์ท่านมาครับ ประเทศไทยเต็มไปด้วยคนที่มีพรสวรรค์อย่างมากมาย เพียงแต่ว่าไม่ได้รับการสนับสนุนที่ดีเหมือนกับประเทศอื่นๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวจีนนะครับ โดยเขากล่าวว่า ทีมไทยสุดยอดมากเลย เยี่ยม มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมไทยวิ่งเร็วมากเลย จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนูว่า ประเทศไทยคือมหาอำนาจด้านกรีฑามาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว สถิติดีกว่าประเทศเกาหลีใต้ ประเทศไทยเป็นเพียงประเทศเดียวที่สามารถต่อสู้กับจีนและญี่ปุ่นได้ ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า นักวิ่งไทยมีรูปร่างผอมบางและแขนขายาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักวิ่งไม้แรก ดูเหมือนว่าเขาจะมีมวลกล้ามเนื้อน้อยมาก แต่เขาวิ่งเร็วมาก จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า แต่จีนและญี่ปุ่น ก็มีรูปร่างเหมือนกับพวกเรานะ แต่ทำไมประเทศของพวกเรา ถึงได้ตามหลังพวกเขาอยู่มาก ฉันไม่ได้พูดถึงความแตกต่างด้านโครงสร้างพื้นฐานนะ แต่ว่าคนเกาหลี มียีนที่ตามหลังในเรื่องของการวิ่ง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ อีจุนฮยอง ทำเวลาได้ 10.19 เมื่อครั้งล่าสุด แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ ส่วนคิมกุกยอง ก็มีความแตกต่างออกไปเช่นเดียวกัน ดูเหมือนว่าชาวอาเซียน จะเกิดมาพร้อมกับความสามารถในการกระโดด ดูได้จากการกระโดดในกีฬาบาสเกตบอล มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า โอ้ ประเทศไทยวิ่งได้ดีขนาดนี้เลยเหรอ คิมกุกยอง วิ่งได้อย่างสูสีในไม้แรก ส่วนไม้ที่2ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนัก พอมาถึงไม้ที่3มันเริ่มจะห่างออกไปเรื่อยๆ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า นักวิ่งไม้4ของไทย คือแชมป์4เกมที่เวียดนามนะ และก็มีท่านเข้ามาตอบใต้เมนี้ว่า พวกเราแพ้ตั้งแต่ไม้แรกแล้ว คอมเมนต์ท่านมาครับ สมรรถภาพทางกายขั้นพื้นฐานของชาวเกาหลีใต้ เริ่มแย่ลงเรื่อยๆแล้ว ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า แม้แต่ทีมชาติก็ยังไม่มีพื้นฐานเลย ขนาดว่าชุดแข่งขันก็ยังไม่เหมือนกันเลย มุมมองท่านต่อมาครับ ทำไมเด็กไทย ถึงต้องมาแข่งขันรายการกรีฑาระดับชาติของประเทศอื่นด้วย จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า พวกเขาต้องการทำสถิติ เพื่อให้ผ่านเข้าไปแข่งขัน รายการกรีฑาชิงแชมป์โลก 2022 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และก็มีท่านเข้ามาตอบใต้เมนี้ว่า ทีมที่จะผ่านเข้ารอบในรายการชิงแชมป์โลกปีนี้ จะต้องอยู่ในอันดับท็อป 16 แต่ในปัจจุบัน ทีมไทยอยู่ในอันดับที่ 18 ดังนั้นพวกเขา จึงต้องมาแข่งขันที่ประเทศเกาหลีใต้ เพื่อทำสถิติให้ผ่าน เนื่องจากการแข่งขันภายในประเทศ จะไม่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า <laughs> ถูกประเทศไทยแซงหน้าไปแล้วเหรอ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า ประเทศไทย คือหนึ่งในมหาอำนาจด้านกรีฑาในเอเชียเลยนะ และเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า ฉันรู้สึกช็อกจริงๆ <laughs> ต่อมาเม้นบนก็เข้ามาตอบกลับว่า พวกเขา คือประเทศมหาอำนาจในการวิ่งระยะสั้นถัดจากจีนและญี่ปุ่นนะ ในประเภททีมชาย พวกเขาก็ได้เหรียญในกีฬาเอเชียนเกมมาบ้างเป็นบางครั้ง ส่วนทีมหญิงของไทยก็ได้เหรียญทองในการแข่งขัน 4x100 เมตรหญิงในเอเชียนเกมที่กวางโจว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ นี่คือสถานภาพของวงการกรีฑาเกาหลีใต้ในปัจจุบัน แม้แต่ทีมจากอาเซียนก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้เลย ปัญหาในตอนนี้ก็คือไม่มีความหวัง และไม่มีแผนการอะไรเลย ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาตั้งคำถามว่า พวกคุณได้ซ้อมกันมาบ้างไหม คอมเมนต์ท่านมาครับ ประเภทวิ่งผลัด 4x100 เมตรของเกาหลีใต้ มักจะทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควร ทั้งๆที่วิ่งผลัด 4x100 เมตร สมควรที่จะได้รับการยกระดับในนานาชาติ มากกว่าการวิ่ง 100 เมตรด้วยซ้ำ ฉันรู้สึกว่ามันเป็นแบบนี้มานานแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ความยืดหยุ่นของนักกีฬาไทยไม่ธรรมดาจริงๆ มุมมองท่านต่อมาครับ ไม้สี่ของไทย อายุแค่ 16 ปีเท่านั้น ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า มันเป็นงานยากสำหรับอีจุนฮยอก หนทางยังคงอีกยาวไกลนัก และมุมมองของชาวเกาหลีใต้ท่านสุดท้ายครับ เกิดอะไรขึ้นกับคิมกุกยอง ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่น เกี่ยวกับบิวภูริพลบุญสอน หลังคว้าเหรียญทองซีเกมครั้งที่ 31 กันบ้างนะครับ โดยแอดมินได้โพสต์เอาไว้ว่า นักวิ่งชาวไทยวัย 16 ปีภูริพลบุญสอน วิ่ง 200 เมตรชาย ทำเวลาได้ 20.37 วินาที มุมมองท่านต่อมาครับ อายุเพียงแค่ 16 ปี นี่มันคือพรสวรรค์และความพยายามขั้นเทพเลยนะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า นักกีฬาเยาวชนยุคนี้ ถือว่าสุดยอดมาก อีก 2-3 ปี เขาน่าจะได้ไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกและรายการชิงแชมป์โลก ฉันตั้งตารอชมเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ อายุแค่ 16 ปี แต่ทำลายสถิติแห่งชาติได้แล้ว น่ากลัวมาก ฉันเฝ้ารอชมว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ฉันอยากให้คุณเติบโตขึ้น แล้วไปแข่งขันกับเอริยอนไนตัน และคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นท่านสุดท้ายครับ อายุแค่ 16 ปีเองเหรอ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวโลก ในเพจ World Athletics กันบ้างนะครับ ซึ่งเป็นสถิติเก่าวิ่ง 200 เมตร เวลา 20.37 วินาที ส่วนสถิติใหม่ 20.19 วินาที ยังไม่ได้ลงข่าว ถ้าหากมีคอมเมนต์เพิ่มเติม จะนำมาให้รับชมรับฟังกันอีกครั้งนะครับ โดยแอดมินเพจได้โพสต์เอาไว้ว่า ว้าว นักวิ่งไทยวัย 16 ปี ภูริพลบุญสอน วิ่ง 200 เมตรชาย ด้วยเวลา 20.37 วินาที ในวัยนี้มีนักวิ่งเพียงแค่ 2 คนเท่านั้นที่วิ่งเร็วกว่าเขา ซึ่งก็คือเอริยอนไนตัน และยูเซนโบลต์ จงจำชื่อนี้เอาไว้ให้ดี จากนั้นก็มีชาวต่างชาติมาคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นนี้มากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า ผมสงสัยว่า พวกเขาได้มีการบันทึกการแจ้งเกิดอย่างถูกต้องเหมาะสมหรือไม่ ผมก็แค่สงสัย มุมมองท่านต่อมาครับ ผมสงสัยว่าเขามีโครงกระดูกแบบไหนกัน ถ้าหากเขาขายาวลำตัวสั้น เขาก็จะกลายเป็นนักวิ่งชั้นนำได้ แต่ถ้าหากเขามีโครงกระดูกแบบคนไทยปกติ คือขาสั้นลำตัวยาว มันก็อาจจะทำให้เขาไม่สามารถเป็นนักวิ่งชั้นนำได้ ชาวต่างชาติท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ผมยังจำนักวิ่งระยะสั้นรุ่นเก่าของไทยได้ นั่นก็คือ อานัทรัตนพล 10.10 วินาที ในปี 1972 ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เขาคือนักวิ่งผู้ยิ่งใหญ่ตลอดกาลอีกคน นับตั้งแต่ยุคของอานัทรัตนพล มุมมองท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า สุดยอดเลย คอมเมนต์ท่านมาครับ ไม่น่าเชื่อเลย ชาวต่างชาติท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันเชียร์ภูริพลบุญสอน เขามีพรสวรรค์ที่พวกเราไม่สามารถปฏิเสธได้ เขาจะทำผลงานได้ดีมากในปีหน้า มุมมองท่านต่อมาครับ ซูเปอร์สตาร์ของชาวอาเซียน คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เวลา 20.37 วินาที ในการวิ่ง 200 เมตร ได้รับการบันทึกเอาไว้ โดยนักวิ่งชาวอเมริกัน แลรี่เบอร์ตัน ซึ่งเกิดในวันที่ 15 ธันวาคม ในปี 1951 ในวันที่ 4 กันยายน ในปี 1972 ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ อะไรกันเนี่ย จงจำชื่อเขาเอาไว้ให้ดี ว่าแต่เขาชื่ออะไรเหรอ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า โปรดทราบ อับดุลฮาคิมซานีบราวน์จากประเทศญี่ปุ่น เคยทำสถิติเอาไว้ที่ 20.34 วินาที ตอนที่เขาอายุ 16 ปี ในการแข่งขัน U18 ชิงแชมป์โลกที่กรุงปักกิ่ง คอมเมนต์ท่านมาครับ ภูริพลบุญสอน จะเป็นภัยคุกคามในระดับเอเชีย และจะดังเปรี้ยงปร้างในเวทีโลกในปีต่อๆไป และชาวต่างชาติท่านสุดท้ายได้แสดงมุมมองเอาไว้ว่า ประเทศไทยผลิตนักกีฬาได้อย่างน่าทึ่ง ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit สมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทย และ World Athletics ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้ ชาวญี่ปุ่นและชาวโลก หลังเห็นการวิ่งของภูริพลและลมกรดทีมชาติไทย หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ